ชุดที่ 19 บอกมะเขือ ดอกแก้ว ดอกเฟื่องฟ้า ดอกบานชื่น ดอกซ่อน ดินสอ เพดาน ลุ่น ร่อน ย้อน ฟ้อน ม้วน ยืน ยืน ไข่ขาว ไข่ดาว ไข่พะโล้ ไข่เจียว ไข่ต้ม
ชุดที่ 15 คนดี คนตาย คนโทร คนใช้ คนซื้อ คนจน ที่
9 บูด ปูด บูด ระกำ
ชุดที่ 13 ขอบใจ ขอบฟ้า ขับร้อง คันตอน
ขั้น
ขั้นตอน
ที่ 15 คนดี คนตาย คนโทร คนใช้ คนซื้อ คนจน คนขวา ที่ 14 ไข่ขาว ไข่ดาว ไข่พะโล้ ไข่เจียว ไข่
ชุดที่ 16 คำตอบ คำถาม คำสั่ง คันนา
ที่ 14 ไข่ขาว ไข่ดาว ไข่พะโล้ ไข่เจียว
ชุดที่ 17 ดูเล่นดินร่วน ดินสอสี ต้นแค ต้นกาแฟ ต้นตะ